ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
เมื่อสามชายฉกรรจ์ต้องมาประชันมุกเพื่อความอยู่รอดใน
เขาสามมิตร
เฮ้ย
เขาสามมัด
เฮ้ย
เขาสามมุก
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เข้าสู่ช่วงบทลงโทษ
ขอเสียงนำหน่อยเงี้ยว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 
ให้ผมทำเหรอ
เฮ้ย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพุดม
นี่คือรายการ Untitled Case
ทฤษฎีสมคิดคิด
เอ้ย
นี่ตลกตั้งแต่แรกเลยเหรอเอาจริงจังหน่อย
ทฤษฎีสมคบคิด
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
อ้าว
ยัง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 
อีกที
ทฤษฎีสมคบคิด
เรื่องลึกลับ
เรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาด
ฆาตกรรม
เรื่องจริงที่หาสาเหตุไม่ได้
ความลี้ลับ
ยัง
เรื่องลี้ลับที่ fiction
แล้วไงต่อ
อะไรวะสวัสดีครับผมยศบรรพงศ์
อันนี้ไม่ชอบ
และอ่ะและนี่อ่ะแล้วแล้วและนี่คือรายการ
เอาไม่ไปพูดชื่อผมทัน
ผมไม่ทันอ่ะ
อ่าพูดพร้อมกันและนี่คือรายการ Untitled Case
โอเค
เอาล่ะบัฟโฟขอเชิญฟัง spot jingle รายการ Untitled Case แบบกลับหลังได้เลยณบัดนี้
ตื่นเต้นเลยครับเนี่ย
นี่คือรายการ Untitled Case ผมผมธัญวัฒน์อิตุดมอิตุดม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือไม่ถือ
ผมยศวรรณพงศ์
ไม่เป็นไร
ยศเอาไว้ที่ยศเฉยๆเหรอ
แล้วถูกแล้วถูกแล้วได้ได้ได้
ไปต่อพี่
ยศวรรณพงศ์
อ่า
เอ่อสวัสดีครับ
อ่า
เฮ้ยละเอียดเก็บเก็บละเอียดเก็บละเอียด
เก็บ
เรื่องจริงที่อะไรวะที่ที่จุดจุดจุดกว่า fiction
อ่าโอเคถือว่าได้
อ่า
เรื่องเล่าจากเคสจริง
อ่า
โอ้กดดันว่ะฆาตกรรมเหรอ
เฮ้ยมันมีประโยคนึง
อ๋อความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
อ่า
ฆาตกรรม
เออ
สัตว์ประหลาด
เ
เรื่องลึกลับ
อ่า
ทฤษฎีสมคบคิดดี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 
เอาอีกรอบนึง
โอ้ย
ไม่อีกรอบแล้ว
ไม่เอา
และนี่คือลูกหมูสามตัวเวอร์ชั่น Untitled Case featuring Buffo แห่งเขาสามมุก
เฮ้ย โอเค ทฤษฎีสมคบคิดต้องเริ่มตรงนี้เลยไหม
แล้วแต่พี่เลย
แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่
เอาอีกแล้ว
ไม่เอาข้ามไปเลยวุ๊บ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 
พี่เลย
อ่า
เรื่องของลูกหมูสามตัว บอกก่อนว่ารายการไอ้เรื่องที่จะเล่าเนี่ยมีความน่ากลัวถึงสี่ point
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาทำการบ้านมา
โอ้โห
สี่กะโหลก
เขารู้เขารู้เขารู้เขา
สี่กะโหลก
สี่กะโหลก
รู้
ถ้าสี่กะโหลกนี่มันชิงร้อยชิงล้านมาก่อนแล้ว
อ่า เอาเหรอ อ่า
อะไรนะดิสดิส
ดิสเทิร์บ
ดิส
ดิสเทิร์บดิสเทิร์บ
ดิสเออมันเป็นเรื่องของ พี่น้องหมูสามตัวหน้าตาน่ารัก
อ่า
อืม
อ่า
อืม
อาศัยอยู่ด้วยกัน
อืม
กับแม่ของเขามั้งในบ้านในบ้านหลังใหญ่
อ่า
ครับ
อืม
วันหนึ่งไอเด็กไอหมูสามตัวเนี่ยมันก็โตเป็นวัยรุ่นแล้ว
อืมอืม
อืม
แม่ก็เลยเฉดหัวส่งไปว่าไปมีบ้านของตัวเองซะ
อ่า
โอ้
ก็น่าสงสาร
น่าสงสารมาก ไอหมูสามตัวนี้ก็แบบอ่าก็เชื่อฟังแม่ก็เดินออกจากบ้านไป
อืม
อืม
หาสร้างบ้านของตัวเอง
อืม
มัน Untitled Case ยังไงเนี่ย
ต่อพี่ต่อกำลัง
ต้อง
โอ้โอ้
บิ้วเลยกำลัง
รู้เล่า
โอ้
บิ้วเลย
สิ
ทีเนี้ย ในละแวกนั้นอ่ะ
อืม
มีหมาป่าตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วแบบก็เป็นหมาป่าปกติทั่วไป
อืม
แต่ความจริงแล้วเป็นหมาป่าฆาตกรโรคจิต
เฮ้ย
โอ้ เล่นเคสตรงนี้แหละ
เออ
เออเออ
อ่า
เขา ยังไม่เคยฆ่าใครหรอกแต่เขาเคยคาดหวังไว้ว่าเขาอยากเป็นฆาตกรโรคจิต
อ่า อ่า
แล้วพอเห็นหมูสามตัวนี้ออกมาแบบเขาเห็นเล็งเห็นโอกาสแล้ว
อืม
อ่า
โอเคเราจะเริ่มเป็นฆาตกรโรคจิตวันนี้
อ่า
เออ
เขาก็เลยไปตอนแรกหมูจะอยู่บ้านเดียวกันเขาเป็นพี่สามพี่น้องกัน
อ่า
อืม
หมาป่าก็ไปแนะนำว่าเออ จริงๆก็โตแล้วก็แยกกันไปไปบ้านของตัวเองไปเถอะ
อืม
เอออยู่ด้วยกันอะไร
ดูเหมือนจะหวังดี
หวังดีเพราะว่ามันแต่ละคนก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
อืม
อ่า
อืม
อ่าหมูได้ยินก็เออจริง ก็เออก็ออกไป อ่าแยกย้ายกันคนละทิศคนละทางสร้างบ้าน
อืมอืม
หมาป่าก็สะกดรอยตามหมูตัวแรกไปหมูตัวแรกก็สร้างบ้านจากอะไรนะจากฟาง
อ่
อืม
เพราะขี้เกียจ
า อืม
สร้างง่ายๆแล้วกัน หมูก็เออหมาป่าก็เลยอ่าเราจะโรคจิตยังไงดี
อืม
ก็แอบดูโอเคบ้านจากฟาง เออก็ทำลายเป่าเป่าให้กระเด็นง่ายๆสบายๆอ่ะเป่าบ้านกระจายไปแล้วก็จับกิน
อืม
หมูตัวแรกก็โดนหมาป่ากิน
ฉากจับกินที่อธิบายได้
คือหมูก็ไม่รู้เล่าน่ากลัวหรือเปล่าก็เริ่มจากแหวกท้องแล้วดึงไส้ออกมาจากนั้นก็เลาะฟันทีละซี่ยัดเข้าไปในลูกตา
โอ้โห
ก็เอาฟันปลอมมากัดตาขวา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยเราไม่น่ากลัว
อ่าต่อพี่ต่อต่อ
ระหว่างหมูตัวแรกโดนกินหมูตัวแรกก็บอกว่า ก็ไม่กินตั้งแต่แรกรอให้กูสร้างบ้านเสร็จทำไม
เชี่ยจริงว่ะ
หมาหมาป่าก็เออจริงว่ะ
เออ
ก็กินเสร็จก็ตายไปแล้ว
อืม
อ่า
ก็อ่ะยังไม่อิ่มไป
อ่า
หาหมูตัวที่สอง
อืมอืม
โดยระยะเวลาที่ไปจัดการหมูตัวแรกอยู่หมูตัวที่สองก็สร้างบ้านด้วยจากไม้ได้แล้ว
อ่าอ่า
โอ้โห
เร็วมาก
หมูหมาป่าก็เลยไม่น่าเสียเวลาเลยก็
อืม
โอเคมองมองเรามองมอง
อ่า
บ้านนี่ก็ ถึงจะสร้างจากไม้ก็เหอะแต่ว่า ไม่ได้ตอกตะปูเอามาวาง
เออ
ตะขัดกันไว้
โมโมซั่ว
อ่า
เพราะเออเพราะหมูมันก็ตัวนี้ก็ขี้เกียจไม่แพ้ไก่ตัวแรก
ๆเออ
หมาป่าก็เลยเป่าบ้านกระจายไปเลยวู้แล้วก็
อืมอืม
อ่า
จับหมูตัวที่สองกิน
อืม
อ๋อ
เริ่มจากควักไส้ออกมาแล้วก็
เก็บหัวหมูเป็น trophy เป็นแบบว่าเป็นเป็นรางวัล
เออ
หมูตัวที่สองก็ ไม่มีบทก็ช่างมัน
เออ
หมาป่าก็อ่ะกินตัวที่สองเสร็จ
เออ
เออ
ยังไม่อิ่มอ่ะ
เออ
ขอตัวที่สามต่อแล้วกันก็ไปหาตัวที่สาม มันสร้างบ้านด้วยคอนกรีต
โอ้โหแน่นหนา
อืม ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
ก็ลองส่องส่องดูด้วยความรู้จิตส่องส่องดูโอ้โหคนนี้แบบแน่นหนาเลยทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
ก็เลยหมาป่าก็เลย ไปแจ้งตำรวจว่าไอ้หมูตัวนี้มันสร้างบ้านในพื้นที่ของคนอื่น
อื
ตำรวจก็จับหมูตัวที่สามออกมาหมาป่าก็ฉวยจังหวะนั้นกระชากหมูตัวที่สามมากิน
ม อืม
แล้ว
ตำรวจละ
แล้วตำรวจก็จับหมาป่าเข้าคุก
อืม
อะไรวะ
และเรื่องราวก็จบ happy ending แค่นี้ครับ
Happy ending
ก็ถูกจับไง
ก็ถูกจับไง
เออ
ถูกจับไง
ฆาตกรโรคจิตโดนจับ
แต่หมูตายไปสองตัว
ปกติมันไม่ตายไหมอ่ะ
ก็ Untitled Case ต้องมีคน
อ๋อ
โอ้
ตายสิ
ต้องตายต้องตาย
เอ้ยโอ้สนุกสนุกสนุก
สี่กะโหลก พบกับรายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์ทาง
Spotify
และทาง
SoundCloud
และทาง
YouTube
และทาง
ขายหัวเราะ .com
เฮ้
Go, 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 go.